ช่วงสารคดีโลกแฟนตาซี วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งจิตและพลังเหนือธรรมชาติเพื่อรู้จักกับเผ่า Psionic หรือเผ่าพลังจิต Psionic คือเผ่ากึ่งมนุษย์ที่มีรูปร่างใกล้เคียงมนุษย์ทั่วไป แต่ดวงตามักเปล่งประกายเรืองรองราวกับจักรวาล บางตระกูลมีลวดลายพลังงานส่องสว่างบนผิวหนัง ซึ่งสะท้อนถึงพลังจิตที่ไหลเวียนอยู่ภายในร่างกาย ตำนานเล่าว่า Psionic ถือกำเนิดจากสายเลือดมนุษย์ ที่ถูกหลอมรวมกับพลังแห่งดวงดาวและจิตวิญญาณจักรวาล พวกเขาจึงมีพลังในการสื่อสารด้วยจิต และควบคุมสิ่งรอบตัวได้โดยไม่ต้องสัมผัส หลายอาณาจักรมองว่า Psionic คือทั้งผู้หยั่งรู้อนาคต และภัยเงียบที่น่าหวาดกลัว Psionic มีปัญญาลึกซึ้งเหนือมนุษย์ สามารถอ่านความคิดและส่งคลื่นจิตเพื่อสื่อสาร บางตระกูลมีความสามารถในการสร้างโล่พลังงาน หรือทำให้ศัตรูอ่อนแรงด้วยแรงกดดันทางจิตใจ วัฒนธรรมของเผ่านี้ยึดถือการฝึกสมาธิ เพื่อควบคุมพลังจิตให้อยู่ภายใต้ความสงบ พลังดั้งเดิมของ Psionic คือ พลังจิตเหนือธรรมชาติ พวกเขาสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของด้วยพลังจิต สร้างภาพลวงตาในใจของศัตรู หรือแม้กระทั่งควบคุมการเคลื่อนไหวของผู้อื่น ในตำนานเล่าขานว่า Psionic ที่บรรลุขั้นสูงสุดสามารถทำให้ภูเขาสั่นสะเทือนเพียงแรงจิตเดียว